คนที่เคยทำนิสัยแย่ๆกับคุณ เขาจะหาคนที่ดีกว่าคุณได้ไหม สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มาดูพลังงานกันนะคะว่าเขาคนนั้นนะคะ ที่เคยแบบว่าทำตัวไม่ดีทำตัวไม่น่ารักทำตัวแย่ๆนะคะ กับคุณนะ แล้วก็ปัจจุบันนี้นะคะ อาจจะแบบจบไปแล้วเลิกคบเลิกคุยนะคะ ไปดูกันสิว่า แล้วเขาจะหาคนที่ดีอย่างคุณได้ไหมนะคะ ไปดูกันนะ เป็นพลังงานแรนดอมนะคะ ดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์ไม่ต้องซีเรียสนะคะ จะเจอไหมเนี่ย Devil มาคนที่ดีกว่าคุณเนี่ยนะ ดูแล้วไม่น่าจะเจอหรอกนะคะ ดูแล้วน่าจะไปเจอความสัมพันธ์แบบว่าเราสองสามคน อาจจะไปซ้อนคนอื่นเขาอีกทีหนึ่งก็ได้นะเนี่ย ดูเหมือนแบบ ดูเหมือน ตัวเขาอะนะ เขาแบบ ยิ่งอยากได้ยิ่งไม่ได้นะคะ อะไรที่เขาอยากได้อะยิ่งไม่ได้นะ เหมือนกับว่า ตัวเขาเองเนี่ยแหละนะคะ ที่จะนำพาตัวเขาอะไปสู่ความสัมพันธ์นะ ที่มัน ซับซ้อนเนอะความสัมพันธ์ที่มันแบบว่าไม่โอเค ถ้าหากว่าคนคนนี้เคยแบบว่าหักหลังคุณทรยศคุณแทงข้างหลังคุณไม่ซื่อสัตย์กับคุณมาก่อน นะ เคยแอบทำอะไรที่แบบไม่ดีอ่ะไม่ซื่อสัตย์กับคุณอะนะคะ ตัวคนคนนี้นะ ไม่ว่าเขาจะไปเจอใครก็ตาม ตัวเขาก็มักจะเจอแต่อย่างเงี้ยพัวพันพัวพันคนที่มีแฟนแล้วแล้วก็ไปยุ่งกับเขา หรืออาจจะไปเจอใครบางคนและอาจจะบอกเขาว่าโสดอะนะคะ แต่จริงๆแล้วก็คือไม่โสดนะคะ ก็พัวพันอยู่แบบนั้นแหละนะ ส่วนใหญ่เหมือนแบบเจอคนมีเจ้าของ แล้วก็อาจจะเป็นเหมือนแบบว่าเจอแนวแบบ รักสนุกเผื่อเลือกนะคะ ไม่ได้จริงจังอะไรในความสัมพันธ์นะ คือเหมือนไปเจอความสัมพันธ์อะไรที่มันแบบไม่โอเคเลยอะนะคะ แล้วก็บางทีก็คือเหมือนแบบไปเจอ แบบว่าคนที่เขา เป็นแนวแบบว่าเล่นๆนะเนาะไม่ได้คิดจะจริงจังอะไรกับตัวเขาอะนะคะ นั่นแหละนะ ตัวเขาเองทีนี้ก็เลยรู้สึกแบบเบื่อนะรู้สึกเบื่อนะรู้สึกเซ็งนะคะเพราะเหมือนว่ายิ่งแบบพยายามอยากจะหาคนที่ดีกว่าคุณนะก็ยิ่งไม่เจอนะคะหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอนะแล้วก็ เหมือนตัวเขาเองก็อาจจะรู้สึกว่าจริงๆอ่ะ การที่เขานะมีคุณอยู่ในชีวิตนะมันก็ดีอยู่แล้วนะ แล้วก็ตัวคุณเองก็เป็นคนที่แบบมีความจริงใจให้กับเขาเนาะ ตัวคุณดูแบบว่า มีความแบบเป็นห่วงเป็นใยใส่ใจ จริงจังกับเขานะแล้วคุณก็เหมือนว่า เป็นคนที่แบบมีความซื่อสัตย์กับเขาอะทั้งต่อหน้าและลับหลังอะนะคะ ซึ่งตัวเขาเอง ตั้งแต่ที่เขาเลิกคบเลิกคุยจบกับคุณไปนะ เขาก็ไม่เคยเจอคนที่มีความซื่อสัตย์จริงใจอย่างคุณนะคะ เนาะ คนที่จะมาทุ่มเททำอะไรให้เขาอะนะคะอย่าหวังไม่มีไม่เจอ มีแต่คนที่จะมาหลอกเขาจะมาเอาจากเขามากกว่านะ และยิ่งถ้าตัวเขาเป็นคนที่แบบมีเงินทอง มีเหมือนแบบ เป็นแนวแบบว่า ฐานะดีอะไรเงี้ยนะ ก็มีแต่คนที่จ้องจะมาเอาจากเขานั่นแหละนะคะ ไม่ได้มีใครที่รักเขาจริงหรอกนะ ต่างก็เข้ามาเพื่อผลประโยชน์นะ มาหลอกเขาหลอกเอาเงินบ้างละนะ หลอกให้เขารักนะ แต่ว่าไม่ได้จะจริงใจอะไรกับเขาอะนะคะ ประมาณนั้นแหละเนาะมีแต่แบบเสียเงินเสียทองแหละนะคะ ตอนนี้ตัวเขาก็รู้สึกว่าเงินทองของเขาก็เริ่มร่อยหรอนะ จากที่เขาอาจจะเคยมีประมาณนึงอะนะ ก็เริ่มเหลือน้อยลงแล้วแหละนะ แล้วก็อาจจะรู้สึกตัวแล้วแหละนะคะว่าคนที่เขาไปเจอมานะ ที่ผ่านมาเนี่ย ไม่มีเลยนะคะ คนดีๆ คนจริงใจหาไม่มีหาได้ยากมากนะคะ ซึ่งตอนนี้เขาน่าจะแบบว่า รู้แจ้งเห็นจริงแล้วแหละเนอะว่า คนดีน่ะ เป็นคนที่หาได้ยาก และตัวคุณเองอ่ะก็คือคนที่หาได้ยากนั่นแหละนะคะ แต่ว่าตัวเขาที่ผ่านมานะเขาไม่ได้รักษาคุณไว้ให้ดีเนาะไม่ได้ที่จะแบบคีปความสัมพันธ์นั้น แล้วก็ทนุถนอมดูแลให้มันดี แล้วก็เหมือนเขาก็คิดอะนะคะ ว่าตอนนี้ตัวคุณกับเขาอะก็ห่างหายกันไปนานแล้วอะนะ เหมือนเขาคิดอะนะคะ ว่าถ้าเขาจะกลับมาหาคุณน่ะ จะกลับมาได้ไหมเนาะจะกลับมาทันหรือเปล่า เพราะดูเหมือนว่าตัวเขาเองก็คือไปเห็นแล้วเนาะไปเจอแล้วนะคะ กับสิ่งที่มันไม่ดีเลยอยากจะกลับมาหาคุณนั่นแหละนะ แล้วก็อยากจะกลับมาแบบพัฒนากับคุณอย่างจริงจังนะคะ แต่ไม่รู้ว่า คุณน่ะจะยังต้องการเขาอยู่หรือเปล่านะคะ ในเวลานี้นะ